Greanballthai ผ่าคอมเมนต์วันนี้ครับ ขอพาเพื่อนๆไปฟังทัศนะของแฟนบอลเกาหลีกันบ้างนะครับ หลังจากทีมชาติไทยเสมอกับเกาหลีใต้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ อันนี้ผมเอามาจากแฟนเพจของทางเกาหลีนะครับ ที่เขาลงผลการแข่งขันระหว่างไทยกับเกาหลีนะครับ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปมากมายเลยครับ ยังไงเดี๋ยวก็ไปดูครับว่าทางแฟนบอลเกาหลีเนี่ยเขามีทัศนะหรือมีความเห็นเกี่ยวกับเกมนี้ยังไงกันครับ เริ่มที่คนแรกครับ ก็มาดีๆเลยครับ บอกว่าขอบคุณที่ทำงานหนักกัน ฉันจะสนับสนุนพวกคุณต่อไป ต่อมาครับ คนนี้บอกว่า ผมเป็นลูกครึ่งเกาหลีใต้ อยากบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าอายสำหรับทีมชาติเกาหลี ซึ่งก็มีคนมาตอบต่อว่าครับว่า ใช่เลย มันแย่มาตั้งแต่เอเชียนคัพแล้ว นี่ก็จริงๆก็เกมเอเชียนคัพของทางเกาหลีก็ถ้าว่ากันตามตรงก็ไม่ได้ดีมากอย่างที่หวังเอาไว้เหมือนกันนะครับ คนต่อมาครับบอกว่าไทยแลนด์พวกคุณเก่งมาก อ่า นี่ขอบคุณครับ คนต่อไปครับบอกว่านานมาแล้วที่ฉันไม่ได้ดูบอล พอกลับมาดูเท่านั้นแหละ อืม <laughs> อันนี้ก็มาแนวประชดประชันครับ บอกว่าเออฉันเป็นตัวซวยหรือเปล่ามาแล้วเสมอเลยอะไรเงี้ยฮะ ต่อมาครับคนนี้เป็นคนไทยนะครับ เขามาโพสต์บอกประมาณว่า ยินดีต้อนรับสู่ พี เอ็ม สองจุดห้า Stadium นี่ทันสมัยด้วยนะฮะ โอ้โห คนต่อมาครับบอกว่าเสมอมาเลเสมอไทย ยินดีต้อนรับสู่อาเซียนครับ อ่า คนนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่ชาวเกาหลีนะฮะ คนต่อมาครับ คนนี้โอ้เขียนยาวเลยครับ บอกว่าจริงๆเกาหลีก็ไม่ได้แย่นะ พวกเขามีซน มีควางฮีชาย มีลีคังอิน โชคูยอง มีคิมมินแจ แล้วก็นักเตะเก่งๆมากมายเลย แต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นภายใต้การนำของมาซาทาดะอิชิอิ อย่างตอนเอเชียนคัพเนี่ยพวกเขาก็เสมอซาอุได้ที่กาตาร์เลยนะ ซึ่งมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เทคนิคเท่านั้น แต่เขายังช่วยพัฒนาทีมชาติไทยทั้งในเรื่อง basic พื้นฐาน การเคลื่อนไหวรวมทั้งการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆด้วย โอ้โห คนนี้นี่เรียกว่าน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ทีมชาติไทยหรือเปล่านะ <laughs> มาที่คนต่อไปครับเขาบอกว่านี่เป็นเกมที่เข้มข้น และทำให้พวกเขาตื่น หวังว่าเกาหลีใต้จะชนะได้ในเกมต่อไป อันนี้ก็เหมือนแบบ อย่าประมาทอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หวังว่าเกมหน้าจะมีผลการแข่งขันที่ดีนะ ต่อมาครับเขาบอกว่า วางชอนฮงต้องรับผิดชอบ วางชอนฮงนี่เขาเป็นโค้ชเกาหลีใต้นะ อันนี้แบบว่า ถามหาความรับผิดชอบจากโค้ชอะไรเงี้ยครับ ต่อมาครับคนนี้ก็ออกแนวประชดประชันหน่อยครับ เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับไทยด้วย เดี๋ยวกลับไปไทยเนี่ยช่วยชนะเกาหลีสัก สามศูนย์ ด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็แบบว่าอย่างที่ว่าครับประชดประชันอะไรอย่างนี้ คนนี้นะครับก็ออกแนวเหมือนตั้งคำถามนะครับ เขาบอกว่าฟุตบอลเกาหลีเนี่ยยังเป็นแบบเดิมอยู่ไหม การยิงประตูเนี่ยมันยากนักเหรอ ฟุตบอลดูไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยภายใต้ผู้จัดการทีมคนนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยเผลอๆเราจะไม่ชนะใครในรอบประเทศด้วยซ้ำ คือแบบเพื่อนบ้านเราเนี่ยเราจะไม่ชนะด้วยซ้ำเนี่ยครับ แล้วเขาก็บอกต่ออีกครับว่าเดี๋ยวผมบอกใบ้ให้นะ ลองดูญี่ปุ่นเขาเล่นสิ ดูว่าเขาทะลวงแนวรับคู่แข่งกันยังไงอ่าอันนี้แบบว่าแนวกัดจิกประชดประชันตั้งคำถามอะไรเงี้ยครับ ต่อมาครับเขาบอกว่าประหยัดอาเซียน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่า save เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็น่าจะหมายถึงผลการแข่งขันที่เสมอทั้งมาเลเซียแล้วก็เสมอไทยนะครับ ต่อมาครับบอกว่าฉันเสียใจแต่ก็ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวฉันจะเดินทางไปเชียร์ที่ไทยด้วยหวังว่าพวกเขาจะชนะได้โชคดีนะทีมชาติเกาหลีใต้อืมคนนี้ก็มาแนวให้กำลังใจเต็มที่ครับคนต่อมาครับบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยประธานซุนมุนชูต้องรับผิดชอบอะไรไหมเนี่ยต้องลาออกปะเนี่ย คุณทำอะไรเนี่ยหลังจากเป็นประธานฟุตบอลเกาหลีใต้โอ้โหอันนี้แบบว่ากันถึงประธานก็เรียกน่าเรียกนายกสมาคมละมั้งนะน่าจะประมาณนั้นนะครับอ่า ต่อมาครับคนนี้ออกแนวแบบว่าประชดอีกแล้วประชดอีกแล้วบอกว่าว้าวเราไม่สามารถชนะทีมชาติไทยด้วยผู้เล่นที่เรามีเหรอเนี่ยโหมันโคตรบ้าเลยเนี่ยอืมอะไรอย่างนั้นนะครับ คนนี้โอ้คนนี้ตัดพ้อเลยครับบอกว่าฉันไม่ดูต่อแล้วล่ะลาก่อนบอลเกาหลีโอ้โห เหมือนแฟนบอลบ้านเรานะถ้าเกิดแบบ อ่าฟอร์มไม่ดีเนี่ยเอ้ยไม่ดูแล้วบอลไทยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยนี่ลาก่อนบอลเกาหลีมาที่คนนี้ครับก็มีแนวมีความแบบชื่นชมอะไรเรานิดหน่อยนะครับก็บอกว่าผู้รักษาประตูคู่แข่งเขาทำหน้าที่ได้ดีจริงๆอันนี้น่าจะหมายถึงปฏิวัติคำไหมนะครับแต่เกิดอะไรขึ้นกับฮวางชอนฮงโค้ชชั่วคราวของเราเนี่ยประมาทหรืออะไรเนี่ย คือถึงแม้ว่าไทยจะอ่อนกว่าเรานะแต่ว่าจริงๆแล้วฉันคิดว่าพวกเขาเตรียมตัวมาดีแต่จริงๆเนี่ยมันแค่แบบเขาเตรียมตัวมาดีแล้วโกเซฟแค่นี้เหรอประมาณว่าแบบเขาเขาเตรียมตัวมาดีแล้วโกเซฟแค่นี้เหรอเราเลยชนะไม่ได้อะไรเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับ คนต่อมาครับคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เอามาอ่านให้ฟังไม่ได้ครับเพราะว่าชอบจริงๆเขาบอกว่าฉันต้องการจานปาร์คฮังซอนี่คือก่อนหน้านี้ครับจานปาร์คเขาก็มีข่าวว่าจะได้คุมทีมชาติเกาหลีนะแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นโค้ชโค้ชคนนี้ครับโค้ชอ่าฮวางชองฮงคนนี้ซึ่งถ้าเกิดจานปาร์คมานี่ผมว่าก็ก็น่าสนุกดีนะว่าทีมชาติเกาหลีจะออกมาในรูปแบบไหนครับ อ่ะคนต่อมาครับบอกว่า ตกลงเนี่ยไทยทำได้ดีหรือว่าจริงๆแล้วเกาหลีใต้ทำไม่ได้กันแน่อ่าอันนี้ก็เป็นตั้งคำถามครับว่าเราเล่นดีหรือว่าเกาหลีเล่นแย่กันแน่นั่นเองครับ สุดท้ายครับโอ้คนนี้ผมผมก็ชอบเหมือนกันครับกับคอมเมนต์นี้เขาบอกว่า เห็นแค่สีเสื้อทีแรกเนี่ยนึกว่าเราเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นนะเนี่ย <laughs> โอ้โหไปเก่งซะแล้วอะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ที่พูดถึงเกมระหว่างทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้นะครับยังไงเดี๋ยววันอังคารนี้ครับไทยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเกาหลีใต้นะครับก็ทราบมาว่าตั๋วขายหมดแล้วแล้วก็บัตรผีราคาพุ่งมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเพื่อความปลอดภัยนะ แล้วก็เพื่อประหยัดสตังค์ในกระเป๋านะผมว่า ดูอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้แข่งประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็สามารถดูสดๆได้ทางช่องไทยรัฐทีวีได้เลยหรือว่า ทาง YouTube ของช้างศึกก็มีถ่ายทอดสดให้ดูเช่นกันนะครับยังไงเดี๋ยวถ้ามีคอมเมนต์อะไรใหม่เพิ่มเติมเดี๋ยวเกรียนบอลไทยจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ครับเกรียนบอลไทยผ่าคอมเมนต์ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ